ทั้งเคยมีมาแต่นมนานโบราณจะไว้สอนไว้สั่งลูกหลานที่ได้เคยฟังประโยชน์ดีจังเอาไว้สอนใจตัวประโยชน์ดีจังเอาไว้สอนใจตัว
สำนวนสุภาษิตไทยและคำพังเพยนั้น นิยมใช้กันมาอย่างยาวนานและแพร่หลาย นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวัฒนธรรมไทยเราค่ะ
แม่คะวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกลูก เห็นหน้าลูกก็หายเหนื่อยแล้ว มีอะไรอีกล่ะคะที่มาประจบประแจงแบบนี้
หนูอยากได้ iPhone 7ค่ะแม่
แล้วทำไมจึงอยากได้อะลูก
ก็ iPhone 7เห็นหนูเห็นเพื่อนเขามีอะค่ะหนูก็อยากได้บ้าง
แม่เห็นโทรศัพท์ของลูกก็ยังใหม่อยู่เพิ่งซื้อ
แต่ว่า iPhone 7มันเล่นได้หลายแอปมากเลยนะคะทั้ง Facebook LINE Instagram WhatsApp แล้วก็ยังมีถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะถ่ายรูปสวยจริงด้วย
แม่ว่ามันไม่จำเป็นนะลูก
แต่หนูอยากได้ค่ะ
อย่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
หนูอยากได้ iPhone 7ค่ะแม่หนูไม่ได้อยากได้ขี้ช้าง
ไม่ใช่ มันเป็นคำสุภาษิตที่แม่ใช้เปรียบเทียบนะลูก เปรียบเทียบคือเราอย่าเลียนแบบคนที่เขามั่งคั่งหรือว่าร่ำรวย ทั้งๆที่เรามีกำลังทรัพย์ไม่เพียงพอ
แม่สอนเหมือนที่ครูสอนวันนี้เลยค่ะ
ครูสอนเรื่องอะไรลูกวันนี้
เรื่องคำสุภาษิตคำพังเพยค่ะ
ไหนแม่ลองถามลูกดูนะ
ได้เลยค่ะ
กิ้งก่า
ได้ทองค่ะ
คำต่อไป วัวหาย
วัวหายซื้อใหม่ค่ะแม่
วัวหายต้องล้อมคอก
อ๋อค่ะ
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งไฟแดงค่ะแม่
ไม่ใช่ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลง
อ๋อค่ะ
ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำค่ะ
อ๋อ เก่งเก่งเก่ง เข็นครก
ขึ้นภูเขาค่ะ
น่ารัก แต่ว่าลูกต้องไปฝึกคำสุภาษิตคำพังเพยไปศึกษาให้เยอะกว่านี้นะลูกนะ
ได้ค่ะแม่
สำนวนสุภาษิตคำพังเพยของไทยนั้น เกิดจากการนำพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าด้านร้ายนำมาเรียบเรียงถ้อยคำใหม่ในเชิงของการเปรียบเทียบหรือการสอนทำให้เกิดเป็นสำนวนสุภาษิตคำพังเพยของไทยในที่สุดค่ะสุภาษิตคำพังเพยนั้นดูเผินๆจะคล้ายกันจนแทบจะแยกไม่ออก แต่จริงๆแล้วทั้งสองคำนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะคำว่าสุภาษิตจะเป็นเชิงเปรียบเทียบสั่งสอน เช่น หัวล้านได้หวี วานอนได้แก้ว ส่วนคำพังเพยเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่ง เช่น กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้พอดี ก่อนที่นักศึกษาจะนำสองคำนี้ไปใช้ อย่าลืมแยกให้ออกด้วยนะคะ
ทั้งเคยมีมาแต่นมนานโบราณจะไว้สอนไว้สั่งลูกหลานที่ได้เคยฟังประโยชน์ดีจังเอาไว้สอนใจตัวประโยชน์ดีจังเอาไว้สอนใจตัว